สวัสดีครับร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับวันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มาให้ชมกันนะครับตัวนี้จะเป็น หม้อทอดนะครับขนาด17ลิตรนะครับ วันนี้เราเอามาให้ดูกัน2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้มีความพิเศษและแตกต่างจากตัวอื่นที่มีขายในร้านยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับที่เราเอามาให้ชมกันนะครับเป็นตัวใหม่ของทางร้านครับเพิ่งเอาเข้ามาขายเลยนะครับ สำหรับ2ตัวนี้จะเป็นรุ่นใช้แก๊สและใช้ไฟฟ้านะความพิเศษของตัวนี้ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือ ขนาดกระทะนะครับขนาดหม้อนะครับเนี่ยนะขนาดหม้อทอดนะครับ ขนาดหม้อทอดตัวนี้จะเป็นขนาดกว้างเลยนะครับนี่นะฮะกว้างมากนะครับ กว้างพิเศษเลยนะครับจะไม่แบ่งเป็นช่องนะครับจะเป็นตัวเดียวช่องใหญ่ไปเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการทอด ปลาตัวใหญ่หรือว่าทอดอาหาร ชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือว่าทอดทีละเยอะๆนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นหม้อเดียวไปเลยนะครับเป็น ขนาด17ลิตรนะครับใส่น้ำมัน17ลิตรนะครับมี2แบบนะครับมีใช้ ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าและแก๊สนะครับ จะมีให้เลือก2รุ่นนะครับขนาดเท่ากันนะครับเป็น17ลิตรนะครับ เรามาดูกันที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับตัว แก๊สนะครับตัวแก๊สก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัว บิด จุดไฟนะครับนี่ บิดจุดไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งอุณหภูมินะครับสามารถตั้งได้เลยนะครับเต็มที่ก็200นะครับนี่นะฮะ อ๋อได้220เลยนะครับตัวนี้ ต่ำสุด160นะครับ และสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวก๊อกถ่ายน้ำมันนะครับเรา ไม่ต้อง ตักออกนะครับหรือเทออกตัวนี้เราสามารถปล่อยได้เลยครับ นะสำหรับด้านบนตัวนี้จะเป็นช่องดูนะครับว่าเวลาเราจุดไฟเนี่ย ไฟติดหรือยังนะครับเราก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับเวลาเราจุด ครับ ใช้งานไม่ยากครับจุดไฟ ปรับอุณหภูมิ ครับรอแค่นี้ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะที่เรามาให้ดูจะเป็นยี่ห้อของ Sunshine นะครับ ทั้ง2รุ่นเลยนะครับเป็น Sunshine Sunshine ก็วัสดุสแตนเลสจะเป็นเกรด201นะครับเกรดจะดีหน่อยนะครับ นี่นะฮะจะเป็นรุ่นไฟฟ้านะครับตัวนี้ จะมีถาด ตัวนี้จะเป็นที่พักนะครับพักอาหารนะครับ เวลาเราทอดเสร็จเราเอาอาหารมาวางนะครับน้ำมันก็จะไหลลงกลับที่เดิม อาหารก็จะได้พักอยู่ตรงนี้นะครับช่วยให้สะเด็ดน้ำมัน เร็วขึ้นนะครับ ตัวเตาก็เป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ก็จะมีฝาปิดมาให้นะครับ2อัน ทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวตักนะครับ ก็จะมีมาให้ ตัวนี้เป็นช่องระบายความร้อนด้านหลังนะครับ สำหรับตัวแก๊สนะครับ ก็จะเสียบแก๊สอยู่ด้านหลังนี่นะครับสำหรับรุ่นแก๊สเราก็จะมีอุปกรณ์แถมให้ครบนะครับ จะเป็นตัวต่อถังแก๊สนะครับ สายแก๊สและหัวปรับนะครับ และสำหรับรุ่นไฟฟ้านะครับ รุ่นไฟฟ้าตัวนี้จะใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะให้ต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ เป็นที่ ติดผนังไปเลยนะครับ เราจะไม่สามารถเอาไปเสียบปลั๊กใช้งานได้นะครับ เพราะว่าใช้งานเยอะ เวลาใช้งานเสียบปลั๊กเนี่ยอาจจะทำให้ปลั๊กไหม้ได้นะครับ ก็แนะนำให้ ต่อเบรกเกอร์ดีกว่าครับ โดยตรงนะครับ ตัวนี้จะ ใช้งานได้ยาวกว่านะครับสำหรับราคาของ2ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ทั้งรุ่นแก๊สและรุ่นไฟฟ้าจะราคาเท่ากันนะครับ ตัวนี้ เป็นสแตนเลสทั้งตัวมีรับประกัน 1 ปีนะครับ ถ้าเสียก็สามารถส่งเคลมกับทางร้านได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาเราจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ให้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเรายังมีหม้อทอดอีกหลายแบบให้เลือกชมนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นที่เป็นแก๊สนะครับ ตัวนี้ จะไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ8 ลิตรนะครับ8 ลิตรอ่างเดียว8 ลิตรอ่างคู่นะครับ ก็จะมีตัวเล็กก็มีครับ ตัวเริ่มต้นก็จะมี 1.8 ลิตร 3.5 ลิตร6 ลิตรนะครับ6 ลิตรอ่างคู่ตัวนี้จะขายดีนะครับ2รุ่นนี้จะขายดีนะครับ6 ลิตรอ่างเดียว6 ลิตรอ่างคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะฮะตัวนี้ เป็น 14 ลิตรอ่างคู่ใช้แก๊สครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ จะอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Nanotech นะครับ ตัวนี้ขายดีมากครับ สำหรับลูกค้าที่จะเดินทางมาชมสินค้าที่ร้านนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ ร้านเรายังมีเตาสเต็กเตาย่างอะไรอีกให้เลือกชมอีกหลายอย่างนะครับ เชิญ มาที่หน้าร้านนะครับ ค้นหาในแผนที่ได้เลยครับ ร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับ อยู่พระราม2ซอยท่าข้ามนะครับ ซอยอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลพระราม2นะครับ มาไม่ยากนะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ